ถ้าเกิด เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไปถึง สังขบุรีนี่สุดทางเลยนะ
ค่ะ
ไปกราบหลวงพ่ออุตตมะเลยนั่นน่ะเคราะห์ดีที่ยังไม่ถึงชายแดนขนาดนั้นเห็นแล้วก็คิด คิดตามทันทีเลย
ค่ะ
มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งคุณวรชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้โพสต์ข้อความ ฟังดีๆ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นแล้ว เซ็นทรัลเวสเกตต้องเลี้ยวซ้าย แต่ Google Map บอกว่าขวา แล้วพากูขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไปกาญจนบุรีแบบไม่มีทางลง ขับไปร้องไห้ไป คือจะไปประตูสู่ตะวันตกคือห้างใหญ่เซ็นทรัลเวสเกต
ค่ะ
พาไปจังหวัด ที่อยู่ตะวันตกสุดของประเทศคือกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
อ่านแล้วก็เห็นภาพเลยทีเดียวน้อง
ค่ะ
ถ้าเป็นเรา คือ Google เนี่ยเดี๋ยวนี้คนไทยใช้กันเยอะ
ใช่ค่ะ
แทบจะใช้เป็นหลักแล้วเนี่ยไม่จำทางกันแล้ว แล้วปรากฏว่า Google Map บอกขวา อ่าจริงๆมันต้องซ้าย สุดท้ายพากูขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด
แล้วไปกาญจนบุรีแบบไม่มีทางลงด้วยอ่ะ
ซึ่งเอ็มแปดสิบเอ็ด เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดใช้งานเต็มระบบด้วยนะ อ่าเป็นทางด่วนสายสำคัญเรียกว่าทางพิเศษระหว่างเมืองมุ่งหน้านครปฐมกาญจนบุรีท่านผู้ชม อาจจะไม่เห็นภาพ หลังเกิดเรื่องเนี่ยเอาเป็นว่าทางเซ็นทรัลเวสเกตเขาทำกราฟิกออกมาเลย
แนะนำเส้นทางเลยค่ะ ว่าถ้าจะไปเซ็นทรัลเวสเกต
เพื่อเราจะได้เห็นภาพว่ามันจะเป็นยังไง
ต้องไปยังไง ค่ะ
อ่ะโปรดขึ้นมาดูอ่ะโปรดขึ้นมาดูสักนิดหนึ่ง นี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะภาพที่หนึ่ง
ค่ะ
ภาพที่หนึ่ง อ่ะแปลความง่ายๆก็คือว่าถ้าจะไปเซ็นทรัลเวสเกตจากรัตนาธิเบศตรงนั้นถูกไหม อ่ะถ้าจะต้องไปทางซ้าย
ใช่
อ่ะถ้าขวาสุดเนี่ยเขาบอกห้ามเด็ดขาด
ห้ามอยู่ช่องขวาสุดมันจะเป็นทางขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ค่ะ
อ่าผู้ประสบภัยก็คือคุณเฉียง
คุณเฉียง
เชื่อแอปแอปมันบอกขวา
คุณเฉียงก็ไปทางขวาก็ขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไปเลย
แต่จริงๆมันต้องไปทางซ้าย
ค่ะ
ภาพต่อมาของเซ็นทรัลเวสเกตขึ้นมาให้ดูสิ พอไปทางซ้ายเนี่ยมันก็จะเข้ามาในทางนี้
แล้วก็ต้องซ้ายสุดด้วยนะคะ
ต้องซ้ายสุดภาพต่อมานี่จะเห็นว่าตลิ่งชันพระประแดง
ค่ะ
แล้วถึงจะไปกลับรถ
ตรงใต้สะพาน
กลับรถใต้สะพาน ภาพสุดท้ายพอกลับรถเสร็จ ถึงจะมาเข้าห้าง ทางเข้าเซ็นทรัลเวสเกต
ค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะทีนี้ ไปดูภาพของถนนไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันมีป้ายทั้งข้างบนและบนพื้นถนน
ค่ะ
แต่เพราะความเชื่อแอปไง
เราเชื่อ Google
อ่ะไปดูภาพสิ
ค่ะ
ภาพที่เห็นเลนใหญ่โตโอฬารเลย เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นอยู่บนพื้นถนนด้วยอยู่ข้างบนด้วย
ใช่
ขณะที่ข้างอ่านี่ไง ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นค่ะ
อีกอันหนึ่ง ไม่เป็นไร
นี่ อันนี้คือป้ายที่อยู่ด้านบน
อืม
ส่วนถ้าเป็นภาพมุมสูงก็จะเห็นว่าที่พื้นถนนเนี่ยก็มีการตีเส้นเอาไว้นี่ อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไง
เขาก็เขียนไว้ค่ะ
เห็นไหม นี่ไง อ่าประเด็นก็คือมันจะบอกว่าไปไหน บางบัวทองสุพรรณบางบัวทองสุพรรณ อะไรบางแคต
ตลิ่งชัน
ลิ่งชันบางแค
ใช่ ซึ่งเราต้องอยู่สองเลนสุดท้ายค่ะ สองเลนซ้ายสุด
ต้องอยู่สองเลนนี้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมน้อง
ค่ะ
อาทีนี้ไอ้ Google เจ้ากรรมมันก็จะให้อยู่เลนขวานี่
ใช่
แล้วพอขึ้นไปปุ๊บ ตาย
เอ็ม แปดสิบเอ็ด ยาวเลย
ทางพิเศษระหว่างเมืองมันต้องไปหาทางลงนะ อ่า เคราะห์ร้ายของนายเฉียง
คุณชี
ไม่รู้ไปถึงเมืองกาญจริงหรือเปล่าถึงก็ขับไปร้องไห้ไปเพราะจริงๆมันมีทางลงนครปฐมนี่พอลงได้นะ
<laughs>
นครปฐม
ค่ะ
นครชัยศรี
ค่ะ
เรื่องนี้มันร้อนแรงขึ้นมาก็เพราะมีคนบอกประสบการณ์เดียวกันน้อง
ใช่ คือเป็นแบบคุณเฉียงหลายท่านมากๆอะค่ะ คือคุณเฉียงเนี่ยโพสต์อธิบายเพิ่มเติมในคอมเมนต์น่ะนะคะ
อืม
บอกสรุปคือแมปมันบอกว่าเดี๋ยวจะมีให้กลับรถ แต่ว่ามันไม่มี
ก็หมายถึงขึ้นไปบอกให้มีแมปมันบอกให้กลับรถได้
ก็เลย ใช่ แต่มันไม่มีก็เลยต้องเสี่ยงลงตรงคอนตาลอะไรสักอย่างแล้วก็
ดอนตาล
เออ ดอนตาล แล้วก็ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กฝ่าฝน <laughs> นัดเอาไว้บ่ายสองที่เวสเกต ถึงจริงๆคือบ่ายสามยี่สิบเครียดมาก
ก็แปลว่าคงลงตรงดอนตาลแล้วก็กลับรถหาวิธีกลับขึ้นมาเนี่ยร้องไห้เลยเครียด
ค่ะ อืม
อ้าวยังไงอีกน้อง
แล้ว แล้วพอวนกลับมาได้ใช่ไหมคะ ใกล้ๆจะถึงเวสเกตอีกรอบอะคราวนี้มันมีทางแยก นี่จอดตรงเกาะกลางเลย คุณเฉียงบอก ไม่กล้าแล้ว เพราะถ้าเลี้ยวผิดอีกตายแน่
ไปวนอีกรอบหนึ่ง
ค่ะแล้วมีป้าคุณป้าคนหนึ่งขับรถกระบะบีบแตรมาถามว่าจะไปไหน
อืม
ไปเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหม บอกลงใช่ไหมเอามามาขับตามป้ามา ร้องไห้แม่งโคตรเครียด
คือคือคุณป้าคงรู้อ่ะ
ว่ามันมีคนหลงเยอะ
มันมีคนหลง
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ขากลับจากเมืองกาญจน์แมปให้ไป เอ็ม แปดสิบเอ็ด แต่ปิด
คือปิดทำไม เออ แมปให้กลับรถวนมาที่เดิมอยู่นั่นแหละ เลือกกี่เส้นแมปก็จะให้ไปแต่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ค่ะ คือต้องเปลี่ยนเป็นโหมดรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ หมายถึง Google แล้วเป็นโหมดมอเตอร์ไซค์อะถึงจะรอด
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่คือ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบเขาเปิดเฉพาะวันหยุด
อืม
น้องไบร์ท
ค่ะ
เอ่อประเด็นก็คือนี่ ถ้าเกิด เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไปถึง อ่าสังขบุรีนี่สุดทางเลยนะ
ค่ะ
ไปกราบหลวงพ่ออุตตมะเลยนั่นน่ะเคราะห์ดีที่ยังไม่ถึงชายแดนขนาดนั้น เอาไปเรื่องนี้มีบางคนน้องไบร์ทบอกพี่ว่าอะไรนะ
ค่ะ
ประสบการณ์เป็นยังไง
ใช่ คือบางท่านน่ะ อย่าง อย่างคุณเฉียงเนี่ยจะไปเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมคะแล้วมันพาไป
อืม
เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไปกาญจนบุรี แต่ก็มีอีกหลายท่านที่จะไปกาญจนบุรี มันก็จะให้วนอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวสเกตนั่นแหละค่ะ
คือจะไปเมืองกาญจน์มันก็จะไปทางซ้ายแล้วไปวนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ไม่ถึงเมืองกาญจน์อยู่แค่ประตูเนี่ย
ใช่ค่ะก็กลับกันอย่างนั้นนะ
ประตูตะวันตก
ก็คือมีคนมาแชร์ เอ่อ เขาเรียกอะไร ประสบการณ์กันเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วบางคนบอกเอาถ้าเผลอหลุดขึ้นไป ให้รีบชิดซ้ายตรงสำนักงานของ เอ็ม แปดสิบเอ็ด จะมีทางออกตรงซอยแก้วอิน จะได้ไม่ต้องมุ่งหน้าไปถึงเมืองกาญจน์
แล้วก็จะไปวนตรงหน้าตลาดบางใหญ่อะได้
แต่ก็มีคนมาอัปเดตว่าทางออกตรงนั้นมันปิดไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมานี่ค่ะ
มีคนเรียกร้องให้เปิดเถอะแก้ปัญหาคนหลงทาง
ค่ะ
นี่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด จะก่อความวุ่นวายให้กับคนถึงขนาดนี้เหรอท่านผู้ชม มีคนแนะนำมากมายว่าเอาเป็นว่า คนห้ามไปอยู่ เอ็ม แปดสิบ ขวาสุดสามเลนเนี่ยห้ามเลย
ห้ามต้องอยู่สองเลนซ้ายสุดถ้าจะไปเซ็นทรัลเวสต์เกตค่ะ
นี่ คือ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ปัจจุบันเนี่ยน้องเปิดทดลองใช้ช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ก็คือจะเปิดวันศุกร์บ่ายสามถึงวันจันทร์เก้าโมงเช้าค่ะ
เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น
แล้วเส้นทางนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันนะคะจะมีแค่บริการคือห้องสุขาชั่วคราวเท่านั้น
และถ้ากล่าวว่าจะแวะมาเซ็นทรัลเวสต์เกตไม่ได้เติมน้ำมันเกิดขึ้นไปแล้วมันหมดก่อนจะถึงทางลงจะทำยังไงกัน อาที่ชาร์จไฟก็ไม่มีถ้ารถไฟฟ้า
ค่ะ
เอกประสบการณ์หนึ่งท่านผู้ชม มีคนหนึ่งคุณชนิสรหรือเปล่าอ่านผิดขออภัย
ค่ะบอกเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ
ท่านใช้คำว่ามหากาพย์การเลี้ยวผิดที่เลวร้ายที่สุดของมนุษยชาติ
เรื่องก็มีอยู่ว่าออกจากเซ็นทรัลเวสต์เกตตอนทุ่มกว่าดูจากแมปเนี่ย
ดูจากแมปเนี่ย
ยี่สิบห้านาทีจะถึงคอนโด
พอเลี้ยวออกมา
แมปมันบอกให้ตรงไป
และไอ้ทางขึ้นสะพานเป็นลูกศรตรงไปเหมือนกัน
ก็เลยขับขึ้นปุ๊บไปเลยค่ะ
เรียบร้อยแมปเปลี่ยนทันทีจากยี่สิบห้านาทีเป็น
ห้าสิบแปดนาที
พอรู้ตัวเลี้ยวผิด
คนที่มาด้วยกันตื่นขึ้นมาทันทีนะคะ
พยายามหาทางออกด้วยการจอดถามข้างทาง เขาบอกไม่มีมันปิดทางออกมันปิด
ต้องตรงไปอย่างเดียวก็คืออีกสามสิบกิโลตามแมป
สุดท้าย ขับไปบ่นไปสามสิบกิโลถึงจุดกลับรถอะไรจุดกลับรถปิดอีก ล็อกอีก
เนี่ยจอดทำใจอยู่ประมาณนาทีนึงอะค่ะ
แล้วไม่รู้จะทำไง แอปมันขึ้นมาใหม่เปลี่ยนเป็นหนึ่งชั่วโมงกับอีกสองนาที
ก็คือต้องไปต่อ
ขับไปสักพักแมปให้โค้งไปทางซ้ายเข้านครปฐมไปจนถึงสี่แยกเห็นป้ายทางไปพระปฐมเจดีย์ <laughs> นี่กูมาถึงพระปฐมเจดีย์ได้ยังไงวะเนี่ย
คือรู้สึกตลกก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายมาถึงนี่ได้ยังไงวะ
สุดท้ายก็ไหว้ที่องค์พระ ไหว้พระให้จบจบไป
นี่ค่ะ
พระปฐมเจดีย์ท่านคงอยากให้เรามานี่ไง ท่านคงอยากให้เรามาไหว้ จากกรณีออกจากเซ็นทรัลเวสต์เกตจะกลับบ้าน
อ่ะได้ไปนครปฐม
ได้ไปไหว้พระพระปฐมเจดีย์ท่านผู้ชม <laughs> สุดท้าย <laughs> กรมทางหลวงเมื่อวานต้องชี้แจงและขอจะแก้ไขน้อง
ใช่ค่ะก็คือเอ่อมีมาตรการออกมานะคะว่าจะแก้ไขตระหนักถึงความสับสนแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะก็บอกว่าจะแก้ไข การนำทางเข้า เอ็ม แปดสิบเอ็ด จะเร่งปรับปรุงป้ายและสัญลักษณ์จราจร
เพื่อแยกเส้นทางให้ชัดเจนขั้นสูงสุดเลย
โดยกรมทางหลวงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งป้ายแนะนำป้ายเตือนแล้วก็เครื่องหมายจราจรของทางหลวงพิเศษ เอ็ม แปดสิบเอ็ด บนพื้นผิวถนน
ให้มันชัดเจนแล้วมันโดดเด่นมากก็อย่างที่เป็นอยู่อีกทุกวันนี้มันก็เด่นอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ข้อต่อมาโดย
ตรง ตรงทางเข้าออกอะค่ะโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าออกกับจุดเชื่อมต่อสำคัญน่ะจะได้แก้ปัญหาความสับสน
ตรงไหน ข้อที่สองประสานกับแอปเลย
แอปที่เป็นผู้ชี้นำเส้นทางทางออนไลน์เนี่ยค่ะให้ตรวจสอบอัปเดตข้อมูลจุดเข้าออกด่านวันเวลาปิดเปิดรวมถึงข้อจำกัดในการใช้เส้นทางช่วงทดลองวิ่งให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน
อ้าวถ้าเกิดทำขนาดนี้แล้วยังพลาดกรมทางหลวงบอกกรณีขับหลงเข้าไปใน เอ็ม แปดสิบเอ็ด
แนะนำ
แนะนำ
ให้ไปออกที่ด่านนครชัยศรีค่ะ
นั่นนครปฐมอยู่ดี
ค่ะ
นครปฐม
เออแล้วก็เข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสองสามสาม
เออ อืม
เสร็จแล้วก็ให้กลับรถเพื่อกลับเข้ามาที่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด และมุ่งหน้าบางใหญ่ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากนครชัยศรีประมาณสิบห้านาที
เออ คือยังไงถ้าหลุดขึ้นไปก็นครชัยศรีเป็นอย่างน้อยใช่ไหม ตกลงให้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าหลุดขึ้นไปยังไงก็นครชัยศรีใช่ไหม
ค่ะ
แวะซื้อส้มโอหรือยังไง อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นกรมทางหลวงก็แนะนำปิดท้ายว่ายังไง
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะใช้มอเตอร์เวย์ แปดสิบเอ็ด นะคะพอไปถึงทางเชื่อมเจาะให้ชิดขวาอย่างเดียวค่ะไปจนถึงทางยกระดับมันจะมีถนนสามเลนที่มีสัญลักษณ์จราจรบนพื้นบอกทางแล้วก็มีป้ายแต่ถ้าต้องการจะไปเซ็นทรัลเวสเกตให้เข้าช่องทางบางบัวทองสุพรรณแล้วยูเทิร์น
ก็เหมือนกับที่เซ็นทรัลเขาออกประกาศ
ค่ะ
นั่นแหละ อ่ะ ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ให้ทีมงานไปอยู่ตรงนี้เอ๊ะ เอ็งลองเปิด Google ไปกาญจนบุรีสิ
อืม
เออมันจะต้องนำทางเราไปไหน ถูกไหม
ค่ะ
เพราะพอบอกเวสเกตมันให้ไปเมืองกาญ อาเองลองเปิดกาญจนบุรีปรากฏว่าแอป Google Map บอกให้ไปทางอื่น ไม่ขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ยังไปทักทวงพี่พี่ไม่คุ้นทางพี่เป็นคนตะวันออกอ่ายังไงขนาดกรมทางหลวงแนะนำยังผิดเหรอ
เออค่ะ คือกรมทางหลวงบอกว่าถ้าไปเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยให้อยู่ช่องทางบางบัวทองสุพรรณแล้วยูเทิร์นใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยค่ะ คือมันจะเหมือนมีสามล็อกอะค่ะ แต่ว่าพี่คนที่เขาทดลองเส้นทางบอกว่าถ้าไปบางบัวทองสุพรรณน่ะมันเหมือนขึ้นสะพานแล้วมันก็ต้องไปอ้อมไปวนกลับมา
เออ ซึ่งไม่ใช่
ต้องอยู่ซ้ายสุดตามที่เซ็นทรัลเวสเกตเขาแนะนำก็คือตลิ่งชันพระประแดงค่ะ ซ้ายสุดสองเลนนี้ค่ะ
อ่าคือที่บอกป้ายว่าไปตลิ่งชันพระประแดง
ค่ะ
ให้อยู่ตรงนั้น
ใช่
มันจะเข้าไปกับรถถูกไหม
ค่ะ
อาจจะถ้าวิ่งบางบัวทองสุพรรณมันจะไปไกลเลยกว่าจะอ้อมกลับมาอีก
ค่ะ
อ่าแล้วบางท่านบอกจริงเหรอที่ Google มาถึงตรงนี้แล้วบอกให้ตรงไปฟังดูไหม
ค่ะ
In six hundred meters, keep left.
เนี่ยถ้าเราตรงไปเนี่ยมันคือมอเตอร์เวย์ละ
เวสเกตจากถนนรัตนาธิเบศร์ดูคลิปนี้จบไม่หลงแน่ ขับตรงมาจากเส้นรัตนาธิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เบศร์ให้ใส่
อ่ะ ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าให้ continue for two kilometer ถ้า continue for two kilometer เนี่ยทะลุแล้วนะ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะ จะออกไหม
ถ้าไปเวสเกตต้องไปอีกเวสเกต
จะให้ไปเวสเกต
ไปไปเวสเกตก่อน
เวสเกตเนี่ย
ถ้าไปเวสเกตจะต้อง
ต้องเบี่ยงนี่
โอ้ย
เบี่ยงออก
ต้องเบี่ยงออกต้องเบี่ยง
จะเปิดจากอนุสาวรีย์ชัยเลยไหม ยาวไป
เนี่ยถ้าเราตรงไปเนี่ยมันคือมอเตอร์เวย์ละ
เอาเป็นว่าแอปมันจะบอกว่าให้ตรงไป
ใช่ มันจะมีเสียงพูดเลยค่ะว่าให้ตรงขึ้นไปอีก สอง กิโล
นั่น แล้ว
ซึ่งถ้าตรงขึ้นไปก็ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เลยนะคะ
ลงเร็วที่สุดคือนครชัยศรี
บอกว่าให้ continue for two kilometer ถ้า continue for two kilometer เนี่ยทะลุแล้วนะ
อ่ะ คือปัจจุบัน ถ้าผู้อาจจะบอกว่าไม่ดูป้ายเอง
ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะ
แต่คนใช้ Google เยอะนะ เอาโดยเฉพาะถนนหนทางเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายจุดมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยน้อง
ค่ะ
ก็จะใช้ Google ถูกไหม
ถ้าไปเวสเกตต้องไปอีกเวสเกต
ค่ะ
เอออ่ะ
ไป
เก็บตกกันแล้วกันโปรดติดตาม
เวสเกต